โอ้อาหารเช้าของเราวันนี้ทุกคน นี่ จะเป็นเส้นเนาะนี่ เมนูเส้นจ้า นี่ ว้าว มามาทุกคนมากินข้าวเช้านำกันทุกคน อยู่ที่โฮมสเตย์บ้านอุ่นไอดิน นี่ ว้าว มามาทุกคนมากินด้วยกันทุกคน นี่มีไข่พร้อม ว้าย มา เข้าใจหลายๆ มา เมนูยามเช้าทุกคน จะเป็นอ่าบ่ฮู้ว่าจะเป็นเส้นหยังทุกคน หรือว่าจะเป็นเส้นข้าวเปียกเนาะ เส้นข้าวเปียก นี่ หืมปรุงอีก <laughs> ก็คือตะเวนทุกคน ตะเวนน่ะ ขึ้นตั้งแต่เช้าๆเลยทุกคน ก็คือตะเวนขึ้นทางทางฝั่งลาวเนาะ ขึ้นทางพู้นทุกคน แล้วก็ตกทางพี้มาทุกคน อืม มาทุกคนมากินข้าวเช้านำกัน ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณหกโมง หกโมงเองทุกคน หกโมงก็คือแบบ คือ คือแปดโมงเลยเลย เพราะว่าแดดแรง แดดมันขึ้นแต่เช้าๆเนาะ อืม อืมสวัสดีตอนเช้า
เอาสบายดีโอ้ย
เป็นหยัง
ฮะ เมื่อวาน Happy Birthday เจ้าของร้านดึกไปหน่อย
เจ้าของร้านมาแล้ว
เออโอ้ยกองร้านไปแล้วตื่นแต่เช้าแล้วเจ้านี่โอ้
โอ้ผู้เฒ่าแล้วตื่นเช้าแท้
โอ้
อืม
วัยรุ่นยังเฮาก็ตื่นสายๆอะเนาะ <laughs> สบายดีมื้อนี้มีสาวเด็กเสิร์ฟจักเซโปนบ่เนี่ย
แม่นทางพู้นน่ะ
สาวเซโปนเออ
สาวเซโปนเนาะ
เซโปน
แม่น
เป็นเป็นสร้างเองมื้อนี่
เล็กๆน้อย
โอ้มื้อนี้วันเสาร์วันหยุดบ่
ๆวันวันเสาร์คือวันทำงานเสาร์อาทิตย์นะวันจันทร์ถึงศุกร์คือวันหยุด
โอ้บ่ โอ
อ๋
้
<laughs> ผมไปหยุดอยู่โรงพักกันนะ
อ
เออ <laughs> อย่าเว้าดังหลาย <laughs>
อืมเป็นจั่งใด
อืม แซ่บ
อืม
คือแซ่บแท้ผู้ใดเอ็ด
เป็นเส้น สาวเซโปนสาวเซโปนสาวเซโปน
โอ้สาวเสียปูนโอ้มื้อนี้กินข้าวเปียก
อืม
กินข้าวเปียกเส้น
กินจนเมื่อเลยค่ะวันไหนเซฟ
จากสาวเสียปูนเป็นเส้นน้อยๆเห็นปะ
เส้นน้อยๆเนาะ
สาวเมืองเซปูนแขวงสะหวันนะเขต
อืม
อืม บ้านอย่างก็คือ
บ้านอัน ไม่ยังอัน
อาจารย์
โมเมนต์ <laughs> บ้านบ้าน ฮะ ฟังแดง
อ๋อฟังแดง อ๋อวังแดง
อ๋อวังแดง
โอ้
วังแยง
วังแง่ง เพิ่นอยู่วังเพิ่นอยู่วัง
อืม เป็นชาววัง
อืม พระราชวัง
ราชวัง
เอามากินน้ำกันครับนี่
อืมตอนเช้าๆก็จะเว้าบหลายทุกคนเว้ายัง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 แบบนี้แหละทุกคนเลย
เช้าคือบ่ค่อยหลาย อืมอย่างติดคออยู่เนี่ย
อืมยัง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 เว้าอันยัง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 เอานี่แหละทุกคนเลย
อืม พูน
ว่าแหละตอนสวยๆพวกเราจึงมันเว้าสะฉางในนั้นนึง
บรรยากาศ เบ้าแอว่าสิพาไปยังบ่เห็นเราอยู่
เนาะ อืม สิบ่ได้ไปยามป่าบ่นี่เนาะ
โอ้บ่กล้าเดี๋ยวน้ำลายปานนี้ น้ำลาย
อืม
ก็เบิ่งกันเนาะ อืม
เอ้าไผเนาะคุ้นๆนี่เนาะ
โอ้มาจากกรมประมงหมูตัวนี้
โอ้ โอ้ป่าด้วยค่ะ
บ่ทงมัน
อันนี้ป่าเอ่อ
ทงมา
ปลาเพียน
ยามอง ป่าหยานี่
อันนี้ปลาหมูตัวนี้
ปลาหมู
ปลาหมู
อ๋อปลาหมู
ปลาหมูมัน
ปลาหมูมันหน้ามันเป็นแบบนี้เนาะอืม
อันนี้ปลาเพียน
ปลาเพียน
อืม
มีปลาตาบอด
ปลากด
ปลากดปลากดดีเซฟ
ปรากฏเห็นบ่ปรากฏ
ปลาย่อนตัวนี้
ปี อืมปลายอน
โอ้ล่าซ่าปลาตัวเลย
แหม
อู้ปลายอน
โอ้โหได้ทอดปลาย่อนแสดงว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์
แมนอยู่ก็เจ้าไล่พ่อ้ใดเลย
โอ ได้หลายเลย
เพราะว่ามีปลาย่อนนี่ต้องอุดมสมบูรณ์อ่ะ
จ้ะ
อ๋อปลายอน
แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์
แมนอยู่
อืม
มองแรงมันนั่นนี่
อืม
คือบ่บอกแต่เช้า
นะ
<laughs> คือบ่ส่วนแต่เช้าเลยอยากไปเนาะ
บ่มาแล้วบ่เห็นเจ้า
เออเห็นแล้ว
เออ
ก็เลยบ่อยากกันกลัว
เห็นแล้วฝนกึกกึกอยู่
เออได้หลายเลยเนาะ
ไปบ่ลงน้ำ
เสียดายทุกคน
หรือว่าสิไปบุ
สิเดินทางแหละ
อ๋อสิเดินทางบ่
ที่เดินทางแล้ว
ทางพูดเขาก็จอบถ่ายอยู่
อ๋อเจ้าทาง
อืม โอกาสหน้าเนาะ
อาดา
โอกาสหน้าจึงลงไปยามนำ
การมา มากับไปนั่นก่อน
เออเดี๋ยวนัดทีมงานมา
เออนัดขึ้นมา
อืม
ต้องได้นัดกันไว้
อืม ทุกคน
ว่าเฮาสิเฮ็ดกิจกรรมอย่างเนี้ย
เบิ่งป่านะ อันนี้ปลายอน
กิจกรรมไปสายท่าแคแก่งกระเบา
กะสิให้เจ้าเจ้าสิ
ปลายอนโตใหญ่
กะสิให้เจ้า
ใหญ่นะทุกคนเนาะนี่ปลา
มันสิไปต่อนะมัน
ได้แล้ว
กดเอ้ย
สิเน่า
ปลากดเบิ่งว้า
บ่ได้จะผิดเอ็กเสร็จละ
นี่ปลากดอันนี้ปลาอย่างหลายๆคือ
ใส่
นี่
ป้านอันนั้นเคินปลาแปบ
ปลาปลาแป
ป้านนั่นปลาปานเคิน
ปลาป่าน
อืม
โอ้
อืม
อืม โอ้ปลายังคือเป็นอันนี้เนาะ
ปลาลินมาเขิน
ปลาลีหมา
ปลาลิ้นหมาคือนี่บอก
ปลาปาน
คักแผลไม่เคยเห็น
ต้มสม
โอ้คักแผล
ต้มๆบอกปลาลิ้นหมา
อืม
ต้มส้มแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่เบิ่ง
หาเก่งเก่ง
นี่แหละนี่เซียนหาปลา
เซียนหาปลาของเทนะไอเอทุกคนนี่
เออ
ครับพอได้กินอยู่พอได้
พอได้กินนี่เนาะ
พอได้พอได้
อะไรผู้ใดได้เป็นแฟนเนี่ยโอ้สบาย
โชคดีเนาะ
เออ
เราหาอยู่หากินเก่งทุกคน
หาให้ในเด้ออยู่
ชาตินี้ได้กินแต่ปลาแน่นอนเลย
เป็นเชฟก็ยังเก่งอะ
อยู่ทางสปปลาวหาให้ในเด้อ
เอือบอันเนื้อเมื่อคืนก็ยังแซ่บแซ่บ
หมู่เจ้าน่ะ
เออ
แหม
เจ้าที่เอาบ่ล่ะ
เอา
โอ้ย
เอามาอยู่พี่
ปัญหา
เปิด
เอามาอยู่
มาให้
วาร์ป
พี่เลย
ผัดเว้ย
ไอเอสดนะจ๊ะ
ปัญหามาให้ผัดโอ้ยเฮายังบ่พร้อมเลย
พอได้หัว
หมูเจ้า
วัดสองคอน แก่งกระเบา หาดใหญ่เหนือ ถ้ำ ถ้ำแบ้ใหญ่ แคมปิ้งแล้วก็ท่าเรือโอ้มีทุกอย่างเลยทุกคนแต่ว่าแก่งกระเบากับวัดสองคอนแล้วจะไปทางนี้ทุกคน แต่ก็จะมีรถถีบให้บริการอยู่เนาะ จะมีรถถีบอยู่ทุกคนแต่เราก็บ่ฮู้อยู่แถวใดอ๋อคันนี้รถถีบเด้เด้เด้ รถถีบอยู่หม่องนี้ อืมบรรยากาศดีดีทุกคน อยู่ที่บ้านอุดไอดินเนาะ นี่นะ ว้าวยามมื้อเช้าทุกคน ตะเวนก็ขึ้นทางพูนนะทุกคนเลย ขึ้นมาแต่ทางพูนเนาะ เมื่อกี้ก็คือแดดแห้งเลยแดดเปรี้ยงเลย ทางพูนก็จะหาปลาทุกคนแต่ว่าเราไม่สามารถซูมทุกคนเบิ่งได้เนาะ อยู่หาแถวดอนพุ่นแหละทุกคน นี่ แต่ว่าวัดสองคอนเขาจะไปทางนี้เนาะ เห็น
ไปขึ้น
เอาไปไหน
ฮะ
จะไปใช่นี่
เอ้ยไปเบิ่งป่า
ไปเบิ่งฝาโอเคไป
เออ
เดี๋ยวรถจักรจะเอาไปก็แล้วทุกคน
ที่รถจักรยาน
ขี่รถจักรดีกว่า <laughs> ไป
เออ
อู้กินได้อยู่บ่อยเนาะ คนนะทาติดทุกคน <laughs>
เป็นไรไม่รู้อ่ะสตาร์ทไม่ติด
อืมไปโอ้ยหงายหลัง <laughs> อ๋อไปทางนี้กันเลย
อืม
ไป เลาะริม โขง เออ
โอ้ยตุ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 ยตะลุงตุ้ง้ตุง
โอ ทางงามแท้มีทางลงพร้อมทาง
เอา ทางลงของนี่มีเกาะกลางพุ่นอ่ะ
ทางลงทางนี้ มุกเกาะกลางทางพ้น
เออมีเกาะกลางอันนี้
อืม
นักท่องเที่ยว ที่มาพักอยู่ที่อุทัยดินน่ะ
สามารถมามาขี่ทีบดิน
เนี่ย มาแลนจ็อกกิ้งได้มีมองแลนนี่บรรยากาศดีโพด
มาแลดอยู่บนนี้ได้ขี่ทีบตรงนี้ได้เนาะ
ฮู้ว่าเดี๋ยวจะพาไปหยังก็คือแลนจ็อกกิ้งไปเราไปอยู่บริเวณหลังวัดสองคอน
ไปใส่ อ๋อ
อ๋อวัดสองคอนงามมาก
วัดสองคอน
สวยมาก
โอเค
เราเจอลูกระนาดโอ้มีมองหนังพอ
โอ้มีสาระน้อยอยู่มองนี้โอ้โอ้โอ้
โอ้โหสุดยอด น่ามาพักครับรีสอร์ทจะคือกับโอ้ยแพง
บรรยากาศดีพร้อมทุกคน
ไม่ได้แพงแล้วก็เมื่อสภาพบรรยากาศเบื้องเกาะได้ลายนะพุทธอ่ะ
อืมก็ไล่หลายหลังวัด
อ๋อสุดยอด
ต้นดอกอันนี้ตกเต็มเลย
ดอกซากุระ
อืม
ซ้ายมือนี่เป็นวัด
วัดสองคอน
วัดสองคอนเป็นวัดของคริสต์คาทอลิก
อ๋อ จะเป็นวัดสองคอนเห็นทุกคน
วัดคริสต์คาทอลิกป้า
คริสต์คาทอลิก
จัดแต่งงดงาม
อืมงามเนาะ
อลังการงานสร้าง
บอลถ่ายรูปอ่ะ
เออเอา
อืมอันนี้จะเป็นบอลถ่ายรูปทุกคน
มีมองเลนพร้อมบุญอ่ะ สุดแดนสยาม
อืม
โอ้ เอา ไปไปเบิ้ง
พอแล้ววัดสองคอน
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
คุณนะ
ไปเบิ้งคักไปเปิด
แต่ว่าถ้าสะดุดตามมองเนี่ยทุกคนก็จะเป็นอ่าก็จะตกแต่งเนาะให้ไว้ถ่ายรูปทุกคนมอง โอ้งาม ทางด้านนี้ก็จะเป็นวัดสองคอน สวนบุยังไง
อ่านดูมาอ่านดูมาอ่านดูมาอ่านดูส่วนยังนี่
สวนบุญราศี
แมนบ่
แม่นบ่
ไอพี่เด๋
เขาอ่านถึงหรอ
โอ้แกงกระเป๋า
แก่งกระเป๋า
อันนี้เด๋
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ ทางพี่เด๋
อืม อันนี้จะเป็นห้องพระธาตุ
ห้องพระธาตุ เข้าไปดิ
บาย จะมีแผนที่เรียบร้อย
นี่คือวัด ศาสนาคริสต์อ่าค่าเท่านี้
อืม
สุดยอดปะ
สุดยอด
เป็น เรียกว่าอย่างก็ เป็นการก่อสร้างที่แบบสุดยอดมากอ่ะ
เขาเจ้าบ่ได้อย่างนั้นเนาะเขาเจ้าเอาหินที่แบบก้อนใหญ่ๆเลยอ่ะ
เอองามงาม อืมมันน่าจะเป็นกระเบื้อง
<laughs>
<laughs> อยากให้เบิ่งไกลๆเป็นประติมากรรมอ่าเขาเอ็ดมาเพื่อ
บ่ <laughs> อืม
แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของศาสนาคริสต์ที่มี อิทธิพลต่อดินแดนแห่งนี้
อืม
นะเขาอาจจะอยู่ประมาณนี้ข้างหลังเนี่ยนานี้คือพระเยซู
พระเยซู
นี่ซ้ายมือเนี่ย
เป็นอย่าง
โบราณเลยที่เขาอนุรักษ์ไว้ในภาพไปเบิ้ง
อ๋อ
เขาตั้งแต่ศาสนาคริสต์เข้ามาแรกๆ
คือเล้าเลย
ใช่
คือเล้าเข่าเนาะเล้าเข่ามีเกวียนนะ
เขาจะมี
หืม บ้านมาตี
บ้านมาตี
เฮือนอนุรักษ์
เป็นเฮือนอนุรักษ์เอามาเบิ่งกันอนุรักษ์จังได
นี่
หืมเรื่องอนุรักษ์บ้านแห่งนี้คือเป็นบ้าน ที่ ผู้ที่บุกเบิกนำศาสนานี้เข้ามานำอาสนวิหารนี้เข้ามาเข้ามาบุกเบิกแล้วก็มาสร้างนี่เลย มาอยู่มองนี้เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อไผ่นะเดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันเพิ่นซื้อเอ่อซิสเตอร์บุญ
อืม
บุญราศี
บุญราศี
ซิสเตอร์บุญราศีนะฮะแต่บ้านตัวนี้เป็นบ้านมาตี
บ้านมาตี
เฮาหูได้แค่นี้อันนี้เป็นเฮือนที่เพิ่นพักอาศัยอันนี้เป็นยุ้งข้าว
อืม แม่ เป็นยุงเข่าทุกคน
แสดงว่าแถวด้านหน้านี้ เป็นทงนาข้างหลังเป็นแม่น้ำโขง ข้ามไปพ้นเป็นแขวงสวรรณเขตเมือง อย่างก็คือ
เฮายังโมเมือง
อ่าเมือง
แม่นแต่ว่าเป็นแขวงสวรรณเขต
ไซบุรีเมืองไซบุรีเมืองไซบุรีเมืองไซบุรีแขวงสวรรณเขตใกล้ๆกับเสียบังไฟ
อืม
เลยเสียบังไฟมาเป็นบ้านดั้งเดิมตั้ง เอ่อเป็นบ้านไม้นะครับอันนี้บ้านไม้อันนี้ยุ้งข้าวส่งเป็นบ้านตั้งแต่เมื่อครั้งที่เอ่อมาตียังมีชีวิตเพิ่นอาศัยอยู่นี้บ้านมาตีนะฮะและพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ได้แก่มีแม่อักเนสแม่อักเนสกับซิสเตอร์ลูซีอาและแม่พุตตาพร้อมกับเด็กน้อยจำนวนหนึ่ง อันนี้การที่สร้างก็คือเก็บอันนี้ไว้เพื่อรำลึกนะฮะรำลึกถึงการดำรงชีวิตที่เรียบง่ายของบุญราชสีห์โดยอุปกรณ์เครื่องใช้ที่อยู่ทางใต้มีต่ำหูมีต่ำมีคกมีคกไม้มีคกกระเดื่อง
โอ้มีครกนะมีครกไม้มีเกวียน
เขาใช้คกกระเดื่องเขาไม่ได้ตับจังซี่เด้
โอ้ครกกระเดื่อง
เออบ่ได้ตับจังซี่เป็นคกกระเดื่องเอาตะกี้เขาก็ตำนี่คกค่ะแหละแต่ปัจจุบันก็ เออวิวัฒนาการการดัดแปลงการใช้ชีวิตยากง่ายขึ้นก็เอาเหยียบเอา แล้วก็มีเกวียนจอดทั้งพุ้นมีเขายุงเขาสังเกตเห็นว่ายุงเขานี่ใหญ่มากใหญ่กว่าเฮือนนี่อ่ะ
อืม เนาะใหญ่แฮง ใหญ่กว่าเฮือนอีก
ใหญ่กว่าเฮือนแสดงว่าหน้าใหญ่ หน้าใหญ่แล้วก็ได้ยุงเขาเก็บคนกินหลายคนอยู่หลาย
มาใหญ่เข่าหลายเนาะ อืม
สถานที่แห่งนี้เป็นอาสนาวิหารเป็นศาสนาคริสต์ที่เริ่มต้นแรกๆกับเพื่อนหลังนี้ก็เลยมีการอนุรักษ์สร้างหลังคารอบเอาไว้
เนาะ
แล้วก็ปัจจุบันก็ได้ไปสร้างขนาดใหญ่เลยเพื่อ แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของศาสนาคริสต์ที่มี ต่อต่อที่มีอิทธิพลต่อดินแดนแห่งนี้บ้านสองคอนนับถือคริสต์คาทอลิกกันทั้งหมู่บ้านทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนธันวาจะมีการแห่ดาวกันอยู่นี้เรียนเชิญเพื่อนๆมาพักอยู่บ้านอุ่นไอดินและก็ย้างมากก็ได้ย้างมานี้บรรยากาศโคตรดีเลยนะฮะหรือว่าท่านไหนที่ขี่เรือเลาะเกาะกลางแม่น้ำโขงก็ไปได้ฮะเอาละฮะนี่แหละประมาณนี้
เดือนอนุรักษ์ สุดแผ่นดินสยาม โอ้ ไปขับได้เราตกได้ <laughs> วิวดีดี อ่ะอ่ะอ่ะเป็นยังไงข้างหน้า โอ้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  มีมะม่วงนะว่ะ
โค้งเขาได้
เออ
เขาได้
<laughs> โอ้มะม่วง
อีเขาได้ที่
ม่วงใหญ่เลยทุกคนอ้าวมะขาม โอ้มะขามอ่อนหลายเนาะ โอ้มะขามอ่อนหลายหลาย อู้ขับรถเมือทุกคน